สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูใจในรายวิชาภาษาไทยค่ะ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน
สำหรับวันนี้นะคะครูใจมากับพี่สไปเดอร์แมนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ
ไปทั่วโลก ถ้าเป็นฮีโร่น้อง แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่เพียงได้มอง ได้เป็นเจ้าของ
คำควบกล้ำคืออะไร ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
โอ้เนื้อทองไม่มองบ้าน คนงามละช่างร้ายเหลือคนงามละช่างร้ายเหลือเห็นพี่เป็นเสือเป็นใช่ไหมเห็นพี่ละเดินหนีไปไกล
คำควบกล้ำนะคะ คำควบกล้ำก็บอกว่า อักษรควบกล้ำหรือคำควบกล้ำนะคะ เรียกได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ หมายถึงพยัญชนะสองตัวเรียงชิดติดกันนะคะ อยู่ต้นพยางค์นะคะ ออกเวลาออกเสียงจะออกเสียงกล้ำกันนะคะ แล้วก็ออกเสียงสระและวรรณยุกต์ของตัวหน้านะคะ คืออักษรควบกล้ำค่ะ
เดินหนีไปไกลเพราะพี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนเพราะพี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนเพราะพี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนถ้าพี่เป็นสไปเดอร์แมน
คำควบกล้ำแบ่งเป็นสองชนิดนะคะ หนึ่ง คำควบกล้ำแท้ สอง คำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ
จะขอเป็นแฟนเป็นแฟนของนาง ดูแลคุ้มครองของไทย ตัวพี่ใช่สไปเดอร์
ป่ะ ไปเรียนกันต่อเลย เรามาดูคำควบกล้ำแท้กันก่อนนะคะ คำควบกล้ำแท้จะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ควบกล้ำอยู่ในสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวพร้อมๆกันนะคะ และพยัญชนะต้นนะคะ ตัวที่สองนะคะ จะต้องเป็นรอเรือ ลอลิง และวอแหวนเท่านั้นค่ะ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน ไปทั่ว โต อยากเป็นฮีโร่น้องคงยังไม่พอ
มาเรามาดูควบกล้ำไม่แท้นะคะ ควบกล้ำไม่แท้มีอยู่สองอย่างด้วยกัน หนึ่ง ควบกล้ำไม่แท้ที่ออกเสียงเฉพาะพยัญชนะตัวหน้านะคะ จะมีอยู่สี่พยัญชนะก็คือจอจ้าน ซอโซ่ ซอสลา ซอเสือ ควบกับรอเรือค่ะ
แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่ที่ยังได้พอ ได้พี่เป็นเจ้าของ โอ้ยเนื้อทองไม่ทองบ้า
ยกตัวอย่างเช่นคำว่าจริง คำว่าไซ คำว่าเศร้า และคำว่าสร้อยค่ะ
คนงามละช่างไรเหลือคนงามละช่างไรเหลือเห็นพี่เป็นเสือเป็นสิงใช่ไหมเห็นพี่ละเดิน
แบบที่สอง คำควบกล้ำไม่แท้ ทอทหาร ควบกับรอเรือนะคะ ทอควบรอออกเสียงเป็นซอโซ่ ทอรอกลายเป็นซอนะคะ เช่นคำว่าทรง คำว่าทราบ สายและพุทราค่ะ
ไกลเห็นพี่ละเดินไม่ไกลก็พี่ใช่สไปเดอร์แมนก็พี่ใช่สไปเดอร์แมนก็พี่ใช่สไปเดอร์แมนถ้าพี่เป็นสไปเดอร์แมนจะขอเป็นแฟนเป็นแฟนคนตา
ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านคำควบกล้ำไม่แท้กันค่ะ
แฟนเงินทองของไทย แต่คนใช้
ไปไปคำแรกกันเลย
สไปเดอร์แมน แฟนเงินทองของไทย คนใช้สไปเดอร์แมน
คำแรกค่ะ ทรัพย์สิน ทรัพย์สิน อ่านว่าทรัพย์สิน เห็นไหมคะ ทอทหารควบกับรอเรือ ทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่ ทรัพย์สินค่ะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไป ทราบ อ่านว่าทราบ ทราบ อ่านว่าทราบ ซ้ำ อ่านว่าซ้ำ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
ต่อไปค่ะ ซ้าย อ่านว่าซ้าย ซ้าย อ่านว่าซ้าย ทอรอออกเสียงเป็นซอโซ่ค่ะ
ไปถึงงานโชว์ อยากเป็นฮีโร่น้อง แค่เป็นคนธรรมดา
คำต่อไปค่ะ สุด อ่านว่าสุด สุด อ่านว่าสุด ทอรอออกเสียงซอโซ่ค่ะ
มีวาสนาแค่ที่ยังได้พอ ได้
คำต่อไปค่ะ คำต่อไปค่ะ อินทรีอ่านว่า อินทรี อินทรีอ่านว่า อินทรี
คนงามละช่างไรเหลือคนงามละช่างไรเหลือเห็นพี่เป็นเสือเป็นใช่ไหมเห็นพี่ละเดินหนีไปไกล
ต่อไปค่ะ โซม อ่านว่า โซม โซม อ่านว่า โซมค่ะ
ละเดินหนีไปไกลก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่สไปเดอร์แมนถ้าพี่เป็นสไปเดอร์แมน
คำต่อไปค่ะ ต้นไทร อ่านว่า ต้นไทร ต้นไทร อ่านว่า ต้นไทร
ขอเป็นแฟนเป็นแฟนไว้ได้ สักคนแฟนของของไทย
พุทรา อ่านว่า พุทรา
ก็ไม่ใช่สไปเดอร์
ศรัทธา อ่านว่า ศรัทธา คำนี้นะคะ สอศาลาควบกับรอเรือ แต่ออกเสียงตัวหน้าคือตัวสอศาลาตัวเดียว อ่านว่าศรัทธาค่ะ
อยากเป็นสไปเดอร์
ต่อไปค่ะ คำต่อไป ศีรษะ อ่านว่า ศีรษะ ศีรษะ อ่านว่า ศีรษะค่ะ
แมนคงได้ควงแขนควงแขน เป็นไอ้หัวโต
เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี เศรษฐี อ่านว่า เศรษฐี อ่า ใครๆก็อยากเป็นเศรษฐีนะคะ
อยากเป็นฮีโร่น้องคงไม่พอ แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่ยังไม่พอ ได้
เศร้า อ่านว่า เศร้าค่ะ เศร้า อ่านว่า เศร้า
เจ้าของ โอ้เนื้อทองไม่มองบ้าน คนงามละช่าง
ต่อไปค่ะ สงน้ำ อ่านว่า สงน้ำ สงน้ำ อ่านว่า สงน้ำนะคะ สอเสือควบกับรอเรือ สอเสือควบกับรอเรือ อ่านออกเสียงตัวสอเสือตัวข้างหน้าเพียงตัวเดียวค่ะ
คนงามและช่างไรเหลือเห็นพี่เป็นเสือเป็นใช่ไหมเห็นพี่ละเดินหนีไปไกลเห็นพี่ละเดินหนีไปไกลก็ไม่ใช่
สวม อ่านว่า สวม สวม อ่านว่า สวมค่ะ
ก็ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่สไปเดอร์แมนถ้าพี่เป็นสไป
สร้อย อ่านว่า สร้อยค่ะ สร้อย อ่านว่า สร้อย
เดอร์แมนจะขอเป็นแฟ นเป็นแฟนคนได้ คนแฟน
สระน้ำอ่านว่าสระน้ำสระน้ำอ่านว่าสระน้ำ
ของไทย ใช่สไปเดอร์
อาสมอ่านว่าอาสม อาสมอ่านว่าอาสมค่ะ
แฟนของไทย ใช่สไป
จริงใจอ่านว่าจริงใจ จริงใจอ่านว่าจริงใจ จอจานควบกับรอเรือ จอจานควบกับรอเรือออกเสียงจอจานเพียงตัวเดียวอ่านว่าจริงใจค่ะ
อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต ไปถึงว่า
ต่อไปนะคะเราจะมาฝึกอ่านบทอ่านเสริมเรื่องคำควบกล้ำไม่แท้แล้วก็ให้เด็กๆฝึกสังเกตคำด้วยนะคะว่าคำใด เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ
อยากเป็นฮีโร่น้องคง แค่เป็นคนธรรมดา มีวาสนาแค่เพียงได้พอ ได้เป็นดาวพอ
ไปจ้าไปจ้าไปอ่านหนังสือกันอ่าโอเค เริ่ม สระน้ำใส ในสระน้ำใส ปลาใหญ่ปลาน้อยปลาซิวปลาสร้อย ล่องลอยอวดลายต้นไทรใบหนา พุทราเรียงรายเกลื่อนกลาดหาดทรายใบส่ายตามลมศาลาริมทางสร้างไว้ให้ร่มคนแวะมาชมสุขสมเพลินตา ในสระน้ำใส น้ำใจใสกว่าใจจริงมีค่ายิ่งกว่าสิ่งใด
ทองไม่มองบ้าง คนงามละช่างไรเหลือคนงามละช่างไรเหลือเห็นพี่เป็นเสือเป็นใช่ไหมเห็นพี่ละเดินไปไกลเห็นพี่ละเดินไปไกลก็พี่ไม่ใช่สไป ก็พี่ไม่ใช่สไป ก็พี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนถ้าพี่เป็นสไปเดอร์แมนจะขอเป็นแฟนเป็นแฟนของนาย จะขอเป็นแฟนของของ
อ่าต่อไปมาสังเกตคำนะคะคำที่เป็นคำควบกล้ำไม่แท้คำแรกค่ะ คำว่าสะอ่าคำว่าสะนะคะสอรอออกเสียงตัวสอตัวข้างหน้าเพียงตัวเดียวอ่านว่าสะ คำต่อไปค่ะคำว่าสร้อย คำว่าสร้อยนะคะออกเสียงสอเสือเพียงตัวเดียวนะคะคำว่าสร้อย ต่อไปค่ะต้นไทรต้นไทรคำว่าไทรนะคะทรอออกเสียงซอค่ะ ต่อไปค่ะ พุทธาค่ะ พุทธานะคะ พุทธาทอเราออกเสียงซอ อ่านว่าพุทธาค่ะ ต่อไปคำว่าทราย คำว่าทราย ทอเราออกเสียงซอนะคะ ทราย คำต่อไปคำว่าสร้าง คำว่าสร้าง สอเสือควบกับรอเรือ สอเสือควบกับรอเรือ อ่านออกเสียงตัวข้างหน้าตัวเดียว ก็คือตัวสอเสืออ่านว่าสร้างค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าสะ คำว่าสะนะคะ สอเสือควบกับรอเรือนะคะ อ่านออกเสียงสอเสือเพียงตัวเดียวอ่านว่าสะ ต่อไปค่ะคำว่าจริงใจ ขออภัยคำคำว่าใจจริงนะคะคำว่าจริง คำว่าจริงนะคะ จอจานควบกับรอเรือออกเสียงจอจานเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เราเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้ค่ะ
ใคร ว่าพี่ใช่สไปเดอร์ อยากเป็นสไป
พี่สไปเดอร์แมนบอกว่าขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีครับ อ่า ชั่วโมงนี้นะคะ ครูใจกับพี่สไปเดอร์แมนนะคะ ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ
อร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน เป็นไอตัวโต อยากเป็นฮีโร่น้องคงไม่พอ